สวัสดีค่ะวันนี้มาดูการทำงานของนักข่าวรูปหล่อ
โอเคแม่จ๋า แม่ก็ยังยืนยันคำเดิมนะเพราะว่าตอนนี้มันใกล้วันตัดสินแล้ว
ยืนยันคำเดิม
ยืนยันว่าไงแม่นะ
โอ้ยไม่พูดแล้วแม่ก็ลืมแล้วมันนานแล้ว
ที่เราพอจะจำได้ วันนั้นวันที่ลุงขึ้นไปรับพระใช่ไหม เราได้ยินอะไรแม่จ๋า
ใช่ ไม่ได้ยินนะ ไม่ได้ยินอะไรแต่เห็นลุงเดินลงไปในครัว
ในครัวแล้วเขาพูดอะไรไหม
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรหรอก เรา เขาไม่ได้พูดอะไร
อือฮึ แล้วเราเห็นลุงไปตอนกี่โมงแม่จ๋า
ประมาณก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง ตอนตอนนั้นเรารู้หรือยังว่าน้องชมพู่หาย
ยังยังไม่รู้
ยังไม่รู้ แต่มีคนเดียวที่รู้
ไม่รู้
เราเราเราที่เราให้การเหมือนเดิมก็คือให้การแบบนี้ใช่ไหมแม่จ๋า
ใช่ใช่
เอาตอนนี้มันใกล้จะจะถึงวัน ที่ภาคนัดฟังคำตัดสินเป็นไงลุ้นไหมอยากรู้ว่าว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่
เราก็อยากรู้อยู่
อยากรู้อยู่ อืมวันที่สามสิบจะไปด้วยไหม
ใช่
ไป คือวันนั้นที่เราเห็นลุงเขามาท่าทีเขาที่มารับพระท่าทีเขามียังไงแม่
อันนี้เราก็ไม่ได้สังเกตนะ
อืม
เพราะเราก็ ไปทำครัวทำอะไรนะ
อืม
ครัวมันรกนะเราก็ไม่ได้สังเกต
อืมเห็นว่ามีอะไรอยู่ในรถ
ไม่ได้ขึ้นไปดูที่รถรถ
เอาไม่ได้ขึ้นไปดู
รถแกจอดข้างบน
อืม
แกเดินลงมาคนเดียว
อืม
วันนั้น
ตอนนั้นใช่ไหม แล้วแม่ไปช่วยเขาหาทำไม หาน้องชมพู่
ก็มาลงมาจากวัดลงมาจากวัดก็มาถึงบ้านก็รถรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านมีมาเยอะเนาะ
อืม
เราก็ไม่ไปให้หรอกวันนี้เราก็เราก็ต้องอยู่ไปหาช่วยเขา
อืม อืม
แล้วก็ไปหาแถว แถวหลังบ้านสวนมัน
อืม
ตลอด
เจออะไรไหม
ไม่ได้เจออะไรได้เจอแต่ฟอร์ด คนเดินนะ
คนเดิน
ใช่
แล้วไม่เห็นลุงเขาอยู่ตรงไหนพอจะรู้ไหม
อันนี้เราก็เราก็ไม่รู้นะเพราะใครก็ใส่อีโม่งนะเราก็จำคนไม่ได้มันคนเยอะอืม
อืม อืม คิดว่า เรานี่ คำให้การของเรานี่มันจะมีประโยชน์กับรูปคดีไหมเนี่ย
อันนี้เราก็ไม่รู้เราก็พูดไปความจริงเนาะ
อืม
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 เราก็พูดไปที่เราเห็นเนาะคุณไปรับพระ
แล้วเห็นว่ามีคนเปลี่ยนคำให้การด้วย
อันนี้เราก็ไม่รู้นะคุณอยากรู้คุณต้องไปถามตำรวจดิ <laughs> เห็นไหมตียังพูดไม่ได้เลยพอเราย้อนอ่ะ
ไม่ใช่ผมพูดไม่ได้ผมไม่ผมแต่ที่แม่รู้มาไง
เลย
รู้ว่าดอนไงแต่ชื่อจริงอ่ะชื่อจริงอ่ะจำไม่ได้
อยากอยากล่อถามเลยเนี่ยต้องถามให้แพมดู
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็ชื่อจริงนั่นแหละดอนน่ะ
เอาชื่อจริงดอน นามสกุล
มาริโรส
อันนี้โรส ลิโรส
เห็นไหมมันมันนาน
โรส โรสเขียนเนี่ยนะ
รถรอเรือสอเสือรถ
อ่า โอเคเรียบร้อยก็แค่นี้ใช่ไหม
นะคะก็จะมายกเอาบายสี
มันล้มแต่คนหน้าบ่ต้องล้ม มาแต่หึงอยู่นะ
เขาก็ จะมายกนะคะป้าดอนจะมาทำตรงนี้ทั้งวันนะคะ ทำบายสีอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าจนค่ำนะคะนี่ เพิ่งจะเสร็จ
ทำไมไม่อยู่กกตูม
อุ้ยก็ต้องไปตามนู่นไงเขาให้ไปตามทางฝั่ง
เอาตัวใหญ่ลงก่อน เอาผู้ข้าให้จูบกันเนี่ยจูบให้ผู้ข้าไว้จูบกันเดี๋ยวเตะผู้ข้าไปจมได้ อันนี้ดิเอาจ้อยเอาเดี๋ยวจ้ะ
โตแล้วตุ่มมันล้มเจ้าสี่ได้
เออนั่นละเอาเอาเอาไปรู้ตัวอยู่ว่ามัน
จะมาไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ดูก่อนนะว่ากี่เก้าโมงใช่ไหม
เก้าโมงทั้งวันแหละทั้งวันแต่พิธีเริ่มเก้าโมง
อ๋อทั้งวันใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อถ้าทั้งวันก็น่าจะมา
มามาเข้าเที่ยงด้วยกัน
ได้ได้
<laughs> อ่ากระทะมีแล้วเหลือแต่หมู
เหลือแต่หมูครับ เหลือแต่หมู เดี๋ยวเอากระทะมาที่วัดน่าจะมีหมู
เฮ้ยพูดแล้ว ลืมกระเป๋าตลอด
เอาหนูไปก่อนแม่
จ้า
ขอบคุณนะ
ค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะนักข่าววันนี้ อันนี้ก็สามสิบสองนะคะ แต่ว่าสามสิบสองชุดแรกนี่ก็เป็นน้องอัพนะคะ มาสัมภาษณ์ประลอง อ่า อันนี้ทีมของตินะคะ มาสัมภาษณ์ประดอน ก็ เหมือนกับ ถามเกี่ยวกับ อ่า ตั้งแต่วันนั้นนะคะ ว่าจำอะไรได้อยู่หรือเปล่า บางคนก็จำได้ บางคนก็จำไม่ได้ค่ะ แต่ส่วนมาก ก็ก็น่าจะจำได้ละค่ะ แต่ว่าเนาะมันอยู่ที่ว่าจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเอง เรื่องราวมันผ่านมานาน ชาวบ้านนะคะ ก็เริ่มกลับมามีวิถีชีวิต ที่ เอ่อ เหมือนแต่ก่อน อันนี้จะยกไปแล้วนะคะนี่ คุณพระต้องมาช่วยอาจารย์นะคะ จับคู่ทั้งเตอน้ำ จะไปไว้ด้านหน้านะคะ พิธี ก็เป็นพิธี เป็นพิธีกรรมที่แม่แหลมก็เรียกไม่ถูกนะคะ ว่าเป็นพิธีที่ ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไร แต่ก็จะเป็นตามขั้นตอน ตามพิธีนะคะ วิทย์แล้ววิทย์แล้ว อ่ะเดี๋ยวกลับไปที่โน่นต่อ เดินไปให้ถึงแปดนาที เจ้าแม่แปดนาที <coughs> กลับมาตรงที่เดิมนะคะ
ตามเครื่องมันวัด
โอ้
เหมือนอันนี้มันด้วย
จะตามเครื่องมันไว้
อะไร
ฟักทอง
อันนี้คือฟักทอง นี่น้าต่ายนะคะน้าต่ายมาช่วย
มามาช้า
มาช้ายังดีกว่าไม่มา
วันนี้มาช้ามาก ไม่ตื่น แข่งกรีดยางสองสวนไงกลัวไม่ได้มาพรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้ต้องมานะ
ถ้าไม่ได้กรีดสองสวนแล้วพรุ่งนี้อาจจะมาสายไง
อ่า
มันหลาย
นี่นะคะ
ตัวนี้ของโดนนี่ได้
ต่ำตั้งแต่เสาหอดคำนะคะนี่นะ
ตามหมดเลยนี่นะ ละลายว่าเบิร์ นะเออ
จ้า
มัดเลย
ไปแม่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไปถ่ายแต่พุ้นแล้วจ้า
เอาเอาพ่อบอกอันนี้น่ะ
พ่อมัดเลยเฮ้ย ช้อนถุง พ่อถุง
เอาเข้ามาไว้ด้านในแล้วนะคะบายสีเก้าชั้น เขาก็ทำทั้งวันเหมือนกันนะคะ เป็นญาติโยมจากบ้านป่าไม้ เนี่ยค่ะ นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงตรงนี้นะคะสาธุสาธุสาธุบุญทุกๆท่านนะคะสาธุสาธุสวัสดีค่ะ